สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิชก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราจะมาดูโครงการก่อสร้างทางวิ่ง แห่งที่ 3 ของสนามบินแห่งนี้นะครับแล้วก็บุคคลซึ่งผมอยากจะคุยด้วยในวันนี้นะครับ ท่านก็ทำหน้าที่สำคัญในโครงการแล้วก็เป็นตัวแทนของบริษัท TN Joint Venture นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับ คุณศักดิ์ชัยทองสุขนะครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับก็คำถามแรกนะครับอยากจะถามเรียกคุณศักดิ์ชัยว่าในช่างศักดิ์ชัย นะครับหน้าในแง่การทำงานด้านวิศวกรรม
ได้ครับ ยินดีครับ ครับยินดีครับได้เอา
เราก็จะเรียกกันว่าในช่างนะครับ
ครับเอาที่สะดวกเลยครับ
อยากจะถามเรื่องภาพรวมของโครงการเนี่ยครับอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรครับผม
คือโครงการนี้เป็นโครงการที่ทางบริษัทเองก็ได้มีความคาดหวัง กันมาระยะหนึ่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จในการประมูลงาน
ครับ
แล้วก็ได้มีทีมงานเป็น partner ก็คือบริษัทนวรัตน์พัฒนาการซึ่งมีความเชี่ยวชาญ
ครับ
อีกด้านหนึ่งซึ่ง สองบริษัทนี้ควบรวมกันแล้ว ต่างคนต่างมีความเชี่ยวชาญก็เลยคิดว่าน่าจะ ทำให้งานโครงการนี้มันไปได้อย่างดีมาก นวรัตน์เองมีความเชี่ยวชาญด้านงานสาธารณูปโภคงานดินงานโครงสร้างงานอาคาร
ครับ ครับ ครับ
เรามีความเชี่ยวชาญงาน pavement มีประสบการณ์ด้านงานถนนงาน
อืม
ทางวิ่งงานสนามบิน มา
อืม
ช้านานซึ่งบริษัทเราเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของบริษัท tisco ครับก็จะมีความเชี่ยวชาญอย่างนี้เพราะฉะนั้น2อันมารวมกันก็เลยเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราจะมาสร้างผลงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเราได้ติดตามโครงการนี้มาพอสมควร ก็ได้รับ ชนะการประมูลมานะฮะ เป็นที่หนึ่งแล้วก็เซ็นสัญญาไปเมื่อ เดือนสิงหา ปี 2563
โอ้ตั้งแต่63เลยนะครับ
ครับตั้งแต่
ครับ
2563 ครับมาได้เซ็นสัญญากันก็อีกระยะหนึ่งตามขั้นตอนของการ ทำสัญญานั่นแหละครับ
ครับ
ณวันนี้โครงการก็ได้เริ่มงานมาประมาณสัก1ปี ครับ1ปี
อืม
สโคปของงานโดยคร่าวๆหลักๆก็จะเป็นงานเรียกว่างานดินงานดินก็เป็นงานที่เรียกว่าดินตัดดินถม
ครับ
ซึ่งสภาพเดิมของโครงการที่นี่เรียกว่าเป็นป่ารกทึบ ป่าหญ้าคาเรียกมองไม่เห็น
อืม หมายถึงว่าในเฟส3เนี่ยนะครับ
ในเฟส 3ครับเป็นงานที่ถูกทำ
อ๋อ
ground improvement บางส่วนไว้แล้วแต่ว่าด้วยความที่ทำไว้เมื่อสักประมาณปี
ครับ
2015 โดยประมาณครับ
ครับ
2015 ก็นานมากก็มาทำการ clearing อะไรต่างๆนานา อันที่2ก็มีบางส่วนที่เราต้องทำ ground improvement เราก็ได้ partner อย่างบริษัทเซโตเข้ามาร่วมงานซึ่งเป็นมืออาชีพ ก็ทำงานใน
อืม
part ของ ground improvement งาน ground improvement ในพื้นที่ดินอ่อน นี้ก็ ร่วม 800,000 กว่าตารางเมตร
อืม
ซึ่ง ถ้าเทียบว่าเป็น volume หรือเป็นจำนวนปริมาณนี่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในภาคพื้นเอเชีย
อื ม
ครับภาคพื้นเอเชียเลย แล้วก็เป็นเทคโนโลยี vacuum ที่ได้รับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ดีนะ หลังจากนั้น scope ถัดไปก็หลังจากที่ทุกอย่างการปรับปรุงคุณภาพดินเนี่ย ดีแล้วก็จะเริ่มเรียกว่าเริ่มชั้นทาง
อืมก็เป็น pavement ในส่วนของ pavement
บ้าน ครับเป็น pavement ก็เริ่มชั้นทาง แล้วก็ควบคู่ไปกับงานที่เรียกว่างาน drainage work ก็จะมี
ฮะฮะ
ลักษณะของการระบายน้ำ
ฮะฮะ
โดยหลักของสนามบินจะมีการระบายน้ำอยู่3แนว แนวหนึ่งก็คืออยู่ตรงกลางอยู่ระหว่างรันเวย์กับแท็กซี่เวย์
ครับ
อีก2แนวอยู่ด้านข้างของรันเวย์กับแท็กซี่เวย์ด้านนอกครับซึ่งจะทำให้การระบายน้ำภายในสนามบินนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม อืม
ในแนวกลางจะเป็น box culvert ที่ขนาดใหญ่ส่วนแนวข้างจะเป็นขนาดเล็กนะครับอันนี้คือการออกแบบของผู้ออกแบบ
และนี่ก็หมายความว่าถ้าไม่ว่าจะเกิดภาวะฝนตกหนักขนาดไหนเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการเกิดสภาพน้ำท่วมบนผิวทางวิ่งเลย
จะไม่มี ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวก็ต้องขอบคุณผู้ออกแบบซึ่งเป็นบริษัท AA Consortium ซึ่งได้ออกแบบไว้ค่อนข้างดี
อืม
ในการออกแบบภาพรวมค่อนข้างดีแล้วก็ ที่ผ่านมา เราผ่านมาหนึ่งฝน
อื
เราได้สร้างระบบระบายน้ำชั่วคราวตามแนวลายที่ผู้ออกแบบได้ออกแบบไว้ก่อนที่จะสร้างของจริงเนี่ยก็ผ่านไปด้วยดีครับ
ม ก็หมายถึงว่าก็ได้ผลดีนะครับแล้วทีนี้ในแง่ของการทำ
ได้ผลดีครับครับ
ground improvement ในส่วนที่บริษัทเซโตได้ดำเนินการนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าในระหว่างดำเนินการเนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหา หรือว่ามันมีข้ออะไรที่ไม่เป็นไปตามที่ออกแบบบ้างไหมครับหรือว่าทุกอย่างก็สอดคล้องกับการออกแบบทั้งหมด
อุปสรรคปัญหาที่เป็นหลักๆจะเรียกว่ามี2รูปแบบอุปสรรคปัญหาด้านธรณีด้าน engineering เนี่ย
ครับ
เนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างจึงทำให้เราสามารถที่จะจัดการอะไรได้ง่ายขึ้น อันที่2ก็คือเนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เคยถูกทำ ground improvement มาบ้างแล้ว
ครับครับ
เพราะฉะนั้น วัสดุอะไรที่อยู่ด้านใต้เนี่ยจะถูกจัดระเบียบ
อืม
มาก่อนหน้านั้นโอเคละณเวลานั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ พอมาจัดระเบียบในตอนนี้ก็ทำได้ดีขึ้นส่วนอันที่2คือการจัดการด้าน construction เนี่ย ภาษาเราเรียกว่า earth moving ก็คือการวางแผนย้ายวัสดุ
การเคลื่อนย้ายฮะฮะ
เคลื่อนย้ายวัสดุให้สอดคล้องกับ
พื้นที่ทำงาน
sequence ของการทำงานเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องละเอียดมากเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเกิดค่าใช้จ่ายที่เขาเรียกว่า double hauling เยอะขึ้น
ทีนี้ผมอยากทราบเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือโครงการนี้มีการนอกจากทำ vacuum PVD แล้ว
ครับ
ยังมีการใช้ surcharge ซึ่งก็เป็นวัสดุซึ่งเท่าที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เห็นเหมือนกับเป็นหินคลุกเอาจากไหนครับเพราะว่าเราเคยพูดกันว่าเราพยายามลด การใช้พวก surcharge ที่เป็นวัสดุพวกนี้เพราะว่าในแง่ของการลดการขนส่งในแง่ของการต้องไปทำลายสิ่งแวดล้อมต้องไประเบิดเขาต้องไปอะไรอันนี้เอาจากไหนมาครับบริหารจัดการยังไง
ครับ ระบบ vacuum ที่มี surcharge ก็นั่นหมายความว่าเป็นระบบที่เราอยากจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเพื่อลดระยะเวลาวัสดุที่เราได้มา ก็โชคดีตรงที่ว่าเนื่องจากพื้นที่นี้ถูกทำ ground improvement ในระบบเดิม ไว้อยู่แล้วจึงมีวัสดุเดิมที่อยู่ในพื้นที่นั้นซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปแล้วคือว่าการเคลื่อนย้ายวัสดุนอกจากเราจะเคลื่อนย้ายแล้วเราจะต้องคัดวัสดุออกมากองแยกกันว่า
ฮะ อันนี้จำได้ อืม
วัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่นี่อันนี้เหมาะสำหรับ surcharge อันนี้เหมาะสำหรับงาน sand ระบายน้ำเรียกว่า ในพื้นที่ หลักของเราเนี่ยใช้วัสดุเดิมนี่เรียกว่า 90% เลยมีนำเข้าเพียง 10% เหตุที่นำเข้าเนื่องจากว่าวัสดุที่เราคัดแยกออกมาเนี่ยบางส่วนมันปนเปื้อน
อืม
จำเป็นต้องเอาวัสดุที่เข้าข้อกำหนด เข้ามาใช้งานทดแทนครับ
ครับทีนี้ผมก็ยังสงสัยนะผมว่าเอ๊ะก็ทำไมออกแบบด้วย vacuum PVD เนี่ยปกติเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ความแตกต่างของไอ้ตัวความดันบรรยากาศกับระบบสุญญากาศเนี่ย มันก็น่าจะได้อยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าเราสามารถลดไอ้ตัวความดันที่อยู่ภายใน CPE เนี่ยให้มันต่ำลงเนี่ย เราก็สามารถทดแทนการใช้วัสดุได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงไม่ใช้วิธีลดความดันลงไปอีกเพื่อให้ทดแทนไอ้1เมตรที่จะต้องเอามาใส่ทำไมต้องไปเอาไอ้1เมตรนั้นมาใส่อันนี้เป็นคำถาม
ใน
คาใจ
มุมที่อาจารย์กล่าวถึงนี่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องในเชิง engineering ครับ
ครับ
แต่ว่าในเชิง ลักษณะของหน้างานการลดความดันมีอยู่2ส่วนหนึ่งการเพิ่มค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นของการ
อ๋อเหรอครับ
pumping 2การ forecast เข้าใจว่าผู้ออกแบบเนี่ย forecast เรื่องระยะเวลาในเคสของลดความดันเนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
เมื่อเทียบกับการใส่ surcharge มันเข้าไปนั่นจะกลายเป็นว่าภาพรวมของระยะเวลาโครงการเนี่ยมันถูกกำหนดไว้ว่าจะหา
อ๋อ อ๋อครับ
solution อะไรที่ดีที่สุดมี2ประเด็นก็คือระยะเวลากับวัสดุที่มันมีอยู่แล้วในนั้นครับซึ่งผู้ออกแบบคง
ครับครับ อ๋อผม
compromise เอามาพิจารณาร่วมกันครับ
การทำ improvement ของไอ้ตัว runway 3เนี่ยมันไปได้แล้ว ร้อยละเท่าไหร่ครับแล้วเมื่อไหร่ถึงจะทำไอ้ตัวในส่วนที่เป็น pavement
ในโครงการนี้เราอาจจะเรียกว่าเราแยกออกเป็น2พื้นที่ใหญ่ พื้นที่1เราเรียกว่าพื้นที่รันเวย์กับพื้นที่เรียกว่า parallel หรือ taxiway คู่ขนาน
ครับ
ครับสองส่วนนี้งาน ground improvement นี่ไปแล้ว น่าจะ 80% แล้วครับ 80% แล้วณวันนี้เราคืนพื้นที่
โอ้ 80% แล้วนะครับ
กลับมาแล้ว น่าจะประมาณ4โซน4โซนโซนละประมาณสัก 30,000 ตารางเมตรก็ประมาณ 120,000 130,000 ตารางเมตรละที่เหลือก็คิดว่าจะทยอยเช่นเดือนหน้าก็จะมีพื้นที่ที่ถูก
โอ้
ทำ ground improvement สำเร็จแล้วคืนกลับมาโดยระยะเวลาที่เราได้กลับมาก็น่าจะอยู่ไม่เกิน8เดือนครับไม่เกิน8 เดือน
อ๋อ8 เดือนมาที่ประมาณว่าการทรุดตัวจะเป็นไปตามที่ต้องการ
จะไม่ใช่ เป็นถึงที่ต้องการ
ก็คือ8เดือน
ใช่ครับใช่
แล้วถ้าสมมติเราปล่อยให้มันเป็นโดยใช้วิธีเก่าได้มีการเปรียบเทียบไหมฮะว่าเราจะใช้ conventional ก็คือใช้ surcharge แบบเดิม อย่างเดียวเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยมัน
มีครับ มีครับในโครงการนี้เราแยกเป็น2ส่วนส่วนที่เป็นพื้นที่ที่ทำแบบconventional ก็คือมีส่วนที่เรียกว่า
อืม
service road
อ๋อฮะ
แล้วก็ รอบๆอาคารเล็กๆซึ่งเราไม่ได้ต้องการความเร่งด่วนอะไรแล้วก็ด้วยมูลค่างานมันอาจจะสามารถลดลงมาได้ในค่าใช้จ่ายของ
อ๋อครับ
owner ครับ
ครับ
ก็มีเปรียบเทียบครับเรามองไว้ว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก12เดือน
อื
ครับ
ม
น่าจะไม่เกิน12เดือนครับ
อืม
เนื่องจากพื้นที่ที่เราทำ PVD แบบ conventional จะเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยทำอะไรเลยเลย
เป็น Virgin Area เลยนะครับอ๋อครับ
ครับครับเป็น virgin area เลย ก็น่าจะใช้วิธีนั้นที่เราไม่ได้เร่งด่วนอะไรครับครับแล้วก็ให้มันเป็นธรรมชาติอีกอย่างตรงนั้นก็คือรถที่วิ่งก็คือเป็นยานพาหนะปกติครับ
อ๋อครับ
เป็นพวกรถบรรทุกเล็กๆเป็นพวกรถปิกอัพที่เขาตรวจการในสนามบินเป็นหลักครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าความก้าวหน้าหรือความสำเร็จของโครงการก็เป็นไปตามเป้าหมายทุกประการนะครับ
เป็นไปตามเป้าหมายสำหรับงาน Ground Improvement นี่เป็นไปตามเป้าหมาย อย่างดีเลยครับ
แล้วคาดว่าโครงการนี้ต้องเสร็จประมาณเมื่อไหร่ครับหมายถึงว่าเพื่อที่จะ service ได้
โครงการนี้โครงการวางไว้ 1,050 วัน ก็ตีว่า 35 เดือน
1,050 วันก็ประมาณ
ครับ
เกิน2ปีนะไม่ถึง3ปีนะ
เกือบ3ปีครับเกือบ
2 ปีกว่า
2ปีกว่าด้วยนี่คือโครงการที่เป็นภาพหลักแต่ว่าในระหว่างที่เราเข้ามาทำงานในโครงการก็คงจะมีเรื่องที่มันเป็น additional เพิ่มเติมหรือการส่งมอบพื้นที่ ที่ยังไม่เรียบร้อยเพิ่มเติมก็อาจจะมีการขยับขยาย ประกอบกับที่ผ่านมาเราเจอเรื่องมาตรการโควิดงาน
ทำให้ล่าช้า
ทำให้ล่าช้าไปร่วมกว่า2เดือนครับซึ่งมีการสั่งหยุดงานกันโดยคำสั่งของราชการอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือมี2ประเด็นที่อาจจะทำให้โครงการเนี่ยขยับออกไป แต่เป้าหมายของเราก็คือเราอยากทำงานให้เสร็จเร็วที่สุดซึ่งเป็นผลดีกับเราเป็นผลดีต่อ owner เป็นผลดีต่อท่าอากาศยานที่จะได้มาใช้บริการ สร้างรายได้ครับ
ครับอันนี้จะอาจจะถามไม่เกี่ยวกับ improvement หน่อยก็คืออยากรู้เรื่อง
ครับ
pavement เนี่ยไอตัว
ครับ
pavement เนี่ยลักษณะของชั้น pavement ที่สำคัญมันเป็นยังไงครับ
Structure ของโครงการโดยเฉพาะตัว runway taxiway เนี่ยประกอบด้วย runway จะเป็น structure ที่มีส่วนบนสุด surface เป็น asphalt
เอาเป็น asphalt เหรอฮะ
ครับไล่มาตั้งแต่ structure ของ runway ก่อนแล้วกันนะครับ structure ของ runway เนี่ยสิ่งสำคัญมีอยู่ 3 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกก็คือเรียกว่า embankment ซึ่งประกอบด้วยงานถนนคล้ายๆปกติ
โอเค embankment ฮะฮะก็คือ compacted soil ฮะ
ครับครับแล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีชั้นที่เขาเรียกว่า subdrain
ฮะ
subdrain ก็คือเพื่อให้
ระบายน้ำ
ระบายน้ำในโครงสร้างของถนนหรือโครงสร้างของชั้นทางเนี่ยออกไปอย่างเป็นระบบครับหลังจากนั้นก็จะเป็นชั้นที่เรียกว่าชั้นที่รับน้ำหนักของโหลดก็คือชั้นหินคลุกชั้นยางชั้นหินคลุกเนี่ยเรามีความหนาถึง42เซน
ฮะ ฮะ อ๋อ
42 เซนนะฮะเราที่นี่เราจะไม่ใช่เป็น cement treated bed จะเป็นหินคลุกปกติซึ่งผู้ออกแบบได้พลิกการออกแบบและอีกแบบหนึ่งเดิม
อ่าฮะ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  เพราะว่าคราวที่แล้วนี่ใช้ cement treated เนาะ
ใช้ cement treated bed
แล้วมัน crack ถูกไหมเพราะพวกนี้มันจะมีความเปราะ
ครับเขาก็จะออกแบบหินคลุกปกติซึ่งมีความ
อ๋อ
flexible
หนา42เซนเลย
หนา 42 เซนเพิ่มความหนาลงขึ้นมาจากเดิมสมัยก่อนนี่เป็น
ฮะ
33 หรือเป็น 72 ใหญ่เลยซึ่งมันแคร็กง่ายแล้วก็ชั้นยางเนี่ยแบ่งเป็น 3 ชั้นชั้นแรกชั้นที่ 1 จะมีความหนาถึง 33 เซน
โอ้
ครับก็คือเขาเรียกชั้นว่า asphalt base course
ฮะ
ชั้นถัดไปเรียกว่า binder course ชั้นเป็นชั้นรองผิวทาง
ฮะก็เหมือนถนนนะฮะฮะ
หนา 5 เซน นะแล้วก็ชั้นบนสุดก็ 5 เซนครับ
อ๋อ
ความสำคัญของสิ่งที่ถูกปรับขึ้นมาก็คือ asphalt base course มีการใช้ วิธีการ ออกแบบที่อาจจะคล้ายคลึงกับ Superpave
อืม
ใช้ยางที่เรียกว่า Modify Asphalt เข้ามา
อืมอืม
เพื่อให้ทดแทนกับสิ่งที่ CTB มีข้อเด่น
อ่าฮะอ่า
แล้วตัวนี้มีข้อเด่นอีกด้านของความยืดหยุ่นภายใต้ความแข็งแรง
อ๋อ
เพราะนั้นทั้งหินคลุกและก็ชั้น Asphalt Base ก่อนทำหน้าที่ที่รับ structure ที่ดีมากครับตัวนี้เป็นความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะของทีมงานของบริษัท
อ๋อ
tisco ที่เชี่ยวชาญเรื่องยางมะตอยพวกนี้ครับ
เรื่องอย่างมาต่อยเพราะทีแรกผมไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมไม่ออกแบบเป็นคอนกรีต
ครับ
เพราะว่าอันเก่าเป็นคอนกรีตไหมฮะ
ไม่ครับเป็นยางเหมือนกันครับ
เหรือว่าอย่างดอนเมืองรู้สึกจะเป็นคอนกรีตไหม
ดอนเมืองตั้งแต่เดิมเป็นคอนกรีตข้างล่างแล้วก็มา
อ๋อ
overlay ทับเป็นแอสฟัลต์
อ๋อตอนนี้ overlay เป็น
เป็นแอสฟัลต์แล้วครับครับซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มเหมือนกันที่เข้าไป renovate เมื่อที่ผ่านมาเมื่อเพิ่งเสร็จ
คือแอสฟัลต์นี่มันมีความ flexible กว่า
สำหรับรันเวย์แล้วส่วนใหญ่ทั่วโลกจะนิยมเป็นแอสฟัลต์
อ๋อ
เนื่องจากการมีการขึ้นลงและ touchdown take off ที่จะ soft กว่าครับครับครับ
มันจะ soft กว่าเนาะในความรู้สึกเราเพราะอย่างมันขับถน นคอนกรีตเนี่ยมันก็จะ
ใช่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 ครับ
ใช่ไหมมันจะมี vibration สูงอันนี้จะรู้สึกมันก็
ใช่ ใช่ครับ
smooth นะครับ
ครับ แต่ก็มีเรื่องของ taxiway ขนานจะเป็นแอสฟัลต์เหมือนกันเพื่อให้เกิดความ smooth แต่มี รอยต่อของ connecting taxiway เขาจะทำเป็น คอนกรีต ตรงที่เครื่องบินจอดรอที่จะเข้ามา take off
ไอ้พวก apron ทั้งหลายเหรอฮะอ๋อ
ครับ อะไรพวกนั้นจะเป็นคอนกรีตครับ
ครับ แล้วทีนี้จะเมื่อกี้พูดถึงใต้ชั้นทาง มันจะมีระบบที่เรียกว่าเป็น subdrain เนี่ย
ครับ
ทีนี้เนื่องจากสุวรรณภูมิเนี่ย water table ค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเทียบกับ mean sea level นี่ผมว่าก็ประมาณถ้าโดยดินเดิมเนี่ยก็ปริ่มๆละ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็ยกขึ้นมาแล้วเนี่ยทีนี้ระดับของ
ครับ
water table ที่มันอาจจะ fluctuate ตามฤดูกาลเนี่ยมันจะมันมีผลต่อไอ้การรับหนักของคันทางไหมครับไอ้ตัว
ครับ
PVD จะทำหน้าที่ นำน้ำพวกนี้ขึ้นมาแล้วเป็นอุปสรรคไหมครับ
นั่นคือที่มาของที่เข้าใจว่าเป็นที่มาของที่ผู้ออกแบบได้ออกแบบชั้น subdrain เต็มพื้นที่เลยครับคืออยู่ใน
อืม
น่าจะคำนวณมาในระดับที่ มีพิจารณาเรื่องเอฟเฟกของ water table ตัวนี้ ซึ่งน้ำที่อยู่ด้านนอกหรือ
อืม
water table ที่เข้ามามันจะอยู่ในชั้น subdrain จะไม่ไปเลยด้วยชั้น
อืม
subdrain ถูกห่อหุ้มด้วย geotextile ถูก
หนาไหมครับสับเดน
subdrain หนา30 เซนครับ
อ๋อแล้วเห็นบอกว่ามี
ครับแล้วก็จะ มี corrugate pipe เข้าไปด้วย
อ๋อมีระบบ corrugate ที่เป็นก้างปลาเป็นอะไรพร้อมที่จะดึงน้ำออกอย่าง
ครับใช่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  ใช่ครับใช่ใช่ครับ
รวดเร็ว
ครับครับครับ
ครับ
ก็วัสดุก็จะเป็นวัสดุชั้น subdrain ก็จะเป็นวัสดุพิเศษ ที่เป็นอาจจะคล้ายๆกับ single site เข้าใกล้ single site เพื่อให้มีวอยข้างในตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าจะมาตอบโจทย์ตัวนี้ครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับก็ได้คุยกับคุณศักดิ์ชัยมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็คงจะได้รับข้อมูลที่น่าสนใจและหลายเรื่องราวที่ผมพยายามถามเพื่อให้คุณศักดิ์ชัยเล่าให้เราฟังนะครับแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะให้คุณศักดิ์ชัยได้พูดถึงสิ่งที่คิดว่า มันเป็นความท้าทายหรือเป็นประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณศักดิ์ชัยอยากจะเล่านะครับเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ท่านผู้ชมนะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นวิศวกรโยธานะครับได้รับทราบนะครับเชิญครับ
ก็สำหรับโครงการนี้นะครับ ทางกลุ่มบริษัทเองเราก็มีความตั้งใจอยากจะทำงานชิ้นนี้เป็นผลงาน แล้วก็มอบเทคโนโลยีหรือนำเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆมาปรับปรุงในเชิงวิศวกรรมมาแก้ปัญหาในเชิงวิศวกรรมที่น่าจะมีการพัฒนาต่อยอดกันไปเรื่อยๆไม่ได้หมายความว่า เทคนิคหรือเทคโนโลยีณวันนี้จะดีเลิศแล้วแต่ ในอนาคตคนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะเอาสิ่งที่เป็นหลักการเป็นวิธีคิดของโครงการนี้ไม่ว่าจะ ground improvement ไม่ว่าจะงานที่มันเป็น asphalt pavement ที่ถูกพัฒนาขึ้นมานำไปพัฒนาต่อในอนาคตเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันเมื่อสมัยก่อนเรามี Boeing แค่ 777 747 ณ วันนี้เรามี 380 ซึ่งมีน้ำหนักขึ้นเยอะเพราะนั้นอุปสรรคปัญหาในเชิงวิศวกรรมเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราก็คิดว่าจะเป็นการจุดประกายให้ทีมวิศวกรในประเทศไทยได้มีประสบการณ์หรือเอาไปพัฒนาต่อนะฮะนั่นคือความตั้งใจของบริษัท ส่วนความประสงค์ของบริษัทหลักๆเองที่ทุกบริษัทก็มีกันอยู่แล้วก็คือหนึ่งเราเข้ามาเพื่อที่จะสร้างผลงานให้บริษัทมีผลงานสองเราก็ อยากจะมีชื่อเสียงที่เป็นบริษัทที่ดีในงาน สนามบิน เราจะเป็นหนึ่ง ของงานสนามบินครับขอบคุณ
ครับต้องขอบคุณคุณศักดิ์ชัยมากนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของการที่เราคุยกับคุณศักดิ์ชัยก็คงต้อง จบเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณคุณศักดิ์ชัยมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณ
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญชาวต่างประเทศนะครับเป็นชาวฝรั่งเศส ใช่ไหมครับชื่อคุณจูเลียนนะครับคุณจูเลียนทำงานอยู่กับบริษัท TN Joint Venture นะครับตอนนี้คุณจูเลียนนั่งอยู่กับเราแล้วนะครับครับก็ผมก็อยากจะสวัสดีคุณจูเลียนนะครับ Hi Mr. Julian.
สวัสดีครับ
Yeah, okay, very nice to meet you here today.
Nice to meet you too.
Yeah, I think the first question that I want to ask you is, what is your role in this project? What are you doing here? <laughs>
A lot, actually, <laughs> because this project is a big challenge and the main project for our company.
Okay. Uh-huh.
So it's the showcase of all what we are doing in the group.
Uh-huh. Uh-huh.
And today I'm multitasking, so I have the role of deputy project manager on this project, and more particularly focus on ground improvement.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So
Ah.
I bring some expertise to help the team to carry this ground improvement part on the Suvarnabhumi third runway project.
Okay. But you are in France, right? Actually, you are in France, right?
Correct.
But the soil condition, because you live in France, I don't know the soil condition in France. But how about the soil condition in France compared to Thailand?
The soil condition in France is very different compared to what we have in Thailand, but
Uh-huh.
most of my experience, I've built airports in Southeast Asia, so I know better Asian soil than French soil.
I see. Okay, okay, <laughs> okay, <laughs> okay.
<laughs>
Because I heard from Kun Natapong that this area was improved before. It was improved before by using the conventional one, maybe 15 years ago.
Correct.
And I wonder why you have to re-improve it. And by using the same method, why don't you change to another method?
So vacuum method has been proposed in Thailand long time ago, but it was not as advanced as the method that we implement today. I have to say that there was a big gap between the method used 20 years ago and the method that today SETO is implementing on the project.
Uh-huh. Uh-huh.
So the method used previously has done some results, but today we can see that the method developed by SETO on this project is much more efficient and much more improved than it was used in the airport a long time ago.
Do you think this project is successful by using this kind of method?
So far, it's a real success. We can see that the degree of consolidation is reached on time. So it was a real challenge at the beginning.
Uh-huh.
We were all questioned, we will make it, yes or no? We were still a bit doubting until we select the right partner here, and we can see the first results, and we were a bit relaxed and feel comfortable that we made the right choice with the right partner and the right method.
Ah. Uh-huh. You mean the right partner is named Sato, right?
Correct. But it's a teamwork, actually.
<laughs> Uh-huh.
So SETO has a good expertise and the knowledge of the area with all the project performed
Yeah, because
all the years.
he told me that long time back, he's the one who improved this area before. So he know everything about Suvarnabhumi Airport. <laughs>
That's a dictionary, you know, he knows all the aspect and all the background, the history.
Okay. And are you happy to be here?
Of course, we are happy. So as I said, I'm part of the team. So we are first focused on the ground improvement. And once this step will be over, then we will refocus our activity on earthworks and pavement, the core business of tisco on this project.
Okay, and work with Thai staff. I mean, the Thai people, Thai engineer. Do you find any difficulty work with Thai people? I mean, for communication wise or
We can
knowledge or...
always adapt. I think I'm here as an expat and I'm working in a Thai environment, so I have to adapt to my colleague. That's not the other way around. So I do some effort to learn Thai, nit noi, but at the end, I would say that we have supportive colleague to be part of the same family. So I have really no issue to work here, and I'm really pleased to work in this Thai environment. So as you can see, I have <laughs> my nice support, my nice colleague.
<laughs> Okay. Thank you very much. I think we have to move on, right? We have to move to another company <laughs> to talk with. Yeah, to the consultant. Yeah, thank you very much. Thank you very much, Kun Julian, to talk to you today, and very happy to have you as an expert to help Thai engineering to do some like ground improvement in Thailand.
It was a pleasure.
Yeah,
Thank you so much for your visit.
thank you so much, and hope that we will meet you again <laughs> some place, because I met Kun Francisco a long time ago, and then I met him again today. So maybe next project.
We will meet again, I hope.
Yeah, next project. But I think I cannot recognize you then because I'm too old.
<laughs> Same for you with me. I will be, see, that's the next step. <laughs>
<laughs> Okay, thank you very much, Julian.
Thank you, Kaponakap.
Okay, สวัสดีครับ
Sawadee krap.